คุณนะคะขอบคุณที่มาอยู่รอกันนะ โอ้โห มีคนบาดเจ็บด้วยเพิ่งเห็น <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันเสาร์เนอะยังไงก็เจอกันได้นะคะ ขอบคุณที่อยู่รอแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้วันนี้ทุกคนก็มีคนทั้งสุ่ม theater ได้และสุ่ม theater ไม่ได้ทีก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้สุ่มกันอีกนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งยอมแพ้สุ่มกันไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> จะได้มาดูกันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะ ตอนนี้ ฮึบๆกับทุกอย่างนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากเลยที่อยู่กันวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เสื้อคุณแม่เขาชอบคุณแม่ก็เลยซื้อ นะ แล้วก็นั่นแหละ สวยดีใช่ไหม เย้ <laughs> ไปให้เครดิตคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีล่วงหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเชอบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเชอ
พักผ่อนเยอะๆนะ
พักผ่อนดีๆนะพักผ่อนนอนเยอะนะครับ
รักนะ
บ๊ายบาย ณัฐวัฒน์คิดถึงณัฐวัฒน์คิดถึง โอ้โห